เอาหวัดดีพี่น้อง เอา <laughs> พ้อกันมื้อนี้ก็เป็นวันหยังนะพี่น้อง วันศุกร์เนาะ เออ วันศุกร์ วันศุกร์ยามค่ำๆเด้อพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเข้าพรรษาพี่น้องเนาะ ช่วงเข้าพรรษานะ ที่ผ่านๆมาเฮาก็ได้เห็นหลายวัดหลายวาเพิ่นมีการแห่เทียนเข้าพรรษาพี่น้องเนาะ แล้วก็มีการประกงประกวดต้นเทียน ซึ่งแต่ละหม่องแต่ละบ่อนก็มีความสวยงามแตกต่างกันไปพี่น้องนะ แต่กับความสวยงามบ่แพ้กันพี่น้องนะ แต่ละหม่องแต่ละบ่อนพี่น้องนะ นี่แหละพี่น้อง ฝีมือคนไทยบ่แพ้ชาติใดในโลกพี่น้องนะ มีการวิวัฒนาการกันไปเรื่อยๆนะพี่น้อง บ่มีมื้อหยุดยั้งพี่น้อง <laughs> ส่วนซุมที่มาเคลมนำ เคลมนำบ่ทันดอกพี่น้อง เพราะว่าคนไทยมันพลิกแพลงไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เออ มื้อนี้เอา ปีนี้เอารูปหนึ่ง ปีหน้าไปเอารูปหนึ่งอีก <laughs> อันซุมที่มาเคลมนำหมดสิทธิ์พี่น้องนะ หมดสิทธิ์ บอกว่าหมดสิทธิ์นะ มันอยู่ในสายเลือดนะ มันอยู่ในสายเลือดของคนไทยพี่น้อง เออ มันอยู่ในสายเลือดของคนไทย มันมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ พี่น้องเนาะ เอา มื้อนี้ก็สิมาขี้เหล้าเพลงสู่ฟังให้เรานะพี่น้องเนาะ เกี่ยวกับเข้าพรรษานี่แหละพี่น้องเนาะ <laughs> ไปลองฟังเบิ่งพี่น้องเนาะ ชื่อเพลงว่าเอิ้นน้องเข้าพรรษาพี่น้องเนาะ เข้าพรรษาอย่าลืมมาบ้านเฮา กลับสู่เหย้าเอาบุญเข้าพรรษา แขกต่างบ้านหลั่งไหลกันมา แห่เทียนพรรษาที่เมืองอุบล นัดหน้ามนต์เจ้าอย่าลืมเด้อลา คำสัญญาพ้อกันหน้ารถแห่ เจ้าอย่าลืมเด้อเด้อแม่สีดอกแค หน้ารถแห่ละเทียนเข้าพรรษา อย่าลืมเด้อ เข้าพรรษาอย่าลืมเมือยามบ้าน เจ้านายหยุดงานน้องอย่าลืมกลับมา อ้ายยังคอยร่วมแห่เทียนพรรษา คำสัญญาสองเฮาเจ้าอย่าลืม อย่าลืมเด้อน้องลา แห่เทียนพรรษาอีสานบ้านเฮา <laughs> เอา ก็จบไปแล้วพี่น้องนะ มันก็เป็นความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งพี่น้อง ตอนซุมื้อนี้กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์พี่น้อง เห็นบ่ กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไปเลย ตามที่ผมได้รู้มาคร่าวๆ พี่น้อง ผู้เฒ่าเว้าสู่ฟังเพิ่นว่า สมัยโบราณโบราณน่ะ ชาวบ้านเพิ่นสิพากันพุ้นเด้พี่น้อง ขึ้นไปหาเอาเผิ้งตั้งแต่เดือน 5 เดือน 6 พุ้นเด้พี่น้อง เรียกเอาฮังเผิ้งพี่น้อง ฮังเผิ้งป่าน่ะ สมัยก่อนมันหลาย ผู้เฒ่าโบราณโบราณเพิ่นสิขึ้นไปหา แล้วก็มาเตรียมมาต้มมาหุงไว้ เพื่อสิได้ขี้เผิ้งบริสุทธิ์พี่น้อง เตรียมไว้พี่น้อง พุ้นน่ะ เตรียมไว้แต่เดือน 5 เดือน 6 พุ้นพี่น้องนะ พอมาฮอดมื้อเข้าพรรษาปุ๊บ เพิ่นก็สิรวบรวมกันพี่น้อง รวบรวมกันบ้านนั่นแหน่บ้านนี่แหน่ มารวมใส่กัน ก็นำไปถวายวัดพี่น้อง มันบ่ได้เป็นต้นเทียนแบบซุมื้อนี้ ผู้เฒ่าเพิ่นบอกพี่น้อง ไปถวายวัด เป็นขี้เผิ้งบริสุทธิ์เด้พี่น้อง จากนั้นหลวงพ่อหรือว่าหลวงพ่อหลวงปู่เพิ่นก็สิซอยกันหลอมพี่น้อง หลอมเป็นเทียน อย่างขี้ร้ายให้ได้สองเล่มพี่น้องนะ สิใหญ่สิน้อยแล้วแต่ปริมาณของขี้เผิ้งพี่น้อง หลังจากนั้นเพิ่นก็จะไปไต้พี่น้อง เอาไปไต้หน้าพระประธาน หรือว่าไปไต้ตามอุโบสถพี่น้อง แล้วก็ความเชื่อของโบราณโบราณ คนโบราณโบราณเฮาแต่ก่อนพี่น้อง เพิ่นเชื่อว่า ถ้าได้ถวายขี้เผิ้งหรือว่าถวายเทียนพรรษาให้ไปจุดหน้าพระประธาน หรือว่าจุดในอุโบสถพี่น้อง ชีวิตสิมีแต่ความรุ่งเรือง มีแต่ความสว่างไสวพี่น้องนะ มันเป็นความเชื่อพี่น้องนะ มันเป็นความเชื่อนะ แล้วก็เพิ่นก็ปลูกฝังสิ่งดีๆ เนี่ย ให้เฮานี่รุ่นลูกรุ่นหลานได้สืบทอดเจตนาต่อไปพี่น้อง เฮ็ดให้ศาสนาเฮานี่ ศาสนาพุทธนี่ยั่งยืนคงคู่ประเทศไทยไปอีกนานเท่านานพี่น้องนะ ตราบใดที่พวกเฮายังนับถืออยู่พี่น้องเนาะ <laughs> เอาพี่น้อง สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขเด้อพี่น้องเด้อ จั่งค่อยพ้อกันใหม่พี่น้อง สำบายดีพี่น้อง สำบายดี สวัสดีครับ พ้อกันใหม่พี่น้อง พ้อกันใหม่ <laughs> เดี๋ยวสิมาขี้เดาสู่เพลงใหม่ดอก <laughs> นั่งคิดก่อน